อาจารย์คะเราพูดถึงเรื่องของพระราชอาณาจักรกัมพูชากันมาเนี่ยเข้าเทปที่3แล้ว
ก็เทปที่3ของเราก็แพร่ภาพสัปดาห์เว้นสัปดาห์
ค่ะอาจารย์
นี่ก็หมายความว่าเดือนกว่าแล้วเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่จำเป็นต้องพูดถึงกัมพูชามากๆเนี่ยเพราะว่ากัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้าน อยู่ในประชาคมอาเซียน แล้วก็มีพรมแดนประชิดติดกับเรา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาเนี่ยก็กระทบกับประเทศเราแบบเหมือนกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำมาค้าขาย จำได้ว่าตอนปีพ.ศ. 2536 ตอนนั้นเนี่ย เขมร3ฝ่ายเขมร4ฝ่าย เริ่มจะเลิกทะเลาะกันเพราะสหประชาชาติ
ค่ะ
ในสมัยนั้นนี่อิทธิพลในประเทศกัมพูชานั้นก็คือแบบประเทศไทยคนไทยสินค้าไทย ข้าวปลาอาหารต้องไปจากประเทศไทย และพอในแบบระยะหลังๆนี่ก็เริ่มมีอิทธิพลของมาเลเซีย ของทางสิงคโปร์
เกาหลี
ของเวียดนาม
ค่ะ
ของเกาหลีใต้อะไรทำนองนี้ แต่ว่าในห่วงช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่ากัมพูชาเนี่ย จะเต็มไปด้วยคนจีน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงพนมเปญเนี่ย ไปบางถนนหนทางเนี่ย คิดว่าเป็นประเทศจีนไปเลย ในขณะที่เรามีพื้นที่ประชิดติดกันเรากำลังจะเสียตลาดกัมพูชา พี่จึงคิดว่ากัมพูชาเนี่ยน่าจะนำเรื่องราวของประเทศนี้เนี่ยมาบอกพี่น้องประชาชนคนไทยให้มากไปกว่าที่เราเคยทำกันมา
ให้เห็นถึงพัฒนาการแล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นในประเทศนี้ด้วยนะคะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชาก็พัฒนาไปมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
คือประเทศแบบกัมพูชาเนี่ยความที่มีนายกคนเดียวติดต่อกันมายาวนานเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกจะ30กว่าปีแล้วเนี่ยนะ ท่านฮุนเซนเนี่ย
ค่ะ
ท่านประกาศเมื่อ ประมาณสักพ.ศ. 2550 มั้ง เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านบอกท่านอยากจะสร้างถนนรอบพระราชอาณาจักรกัมพูชา
ค่ะ
ตอนนั้นนะใครได้ยินก็หัวเราะกันจนฟันกระเด็นออกมานอกปากทุกคน ว่าโอ้โหการสร้างถนนชั้นดีรอบประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะ
ค่ะ
เพราะกัมพูชาเป็นประเทศที่ก็ถึงแม้ไม่ใหญ่ขนาดใดก็ตามแต่ว่าก็เป็นแสนตารางกิโลเมตรขึ้นไป แต่ปรากฏตอนนี้ทำได้เยอะมากแล้ว แม้แต่ชายแดนแสนไกลเนี่ยนะ อย่างกาเนิน400เนี่ยฝั่งไทยก็เป็นอำเภอบ่อไร่ ฝั่งกัมพูชาก็เป็นอำเภอสมโรด
ค่ะ
สมโรดดังนั้นเนี่ยบรรยากาศเหมือนกันเป็นเขาสวยมากเหมือนกับเมืองนอกเลยครับบรรยากาศนี่เป็นเขาเป็นเนินสลับซับซ้อนเขายาวเขาเล็กอะไรสวยมากแล้วก็ยังมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ถนนก็ดีมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ในแบบระยะหลังๆเนี่ยกัมพูชาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าสนิทชิดเชื้อกับประเทศจีนมาก จีนก็ให้เงินทั้งเงินช่วยเหลือ ทั้งเงินกู้ไม่มีดอกเบี้ยและไม่มีเงื่อนไข กู้เรียบร้อยแล้วก็ยังมาสร้างให้ด้วย ยังเอาบริษัทจีนมาสร้างให้ด้วย อย่างถนนจากบ่อล่าง ซึ่งเป็นบ่อพลอยเนี่ยจะไปยังเนิน400ที่จะเข้ามาแบบชายแดนไทย
ค่ะ
ทางอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ยถนนสายนั้นก็สร้างโดยบริษัทสร้างไห่คอนสตรักชั่นกรุ๊ปชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นบริษัทจีน
อืม ค่ะ
แล้วเวลาสร้างถนนเนี่ยโอ้เขามีขอบข้างๆเลยนะ เราจะเห็นว่าถนนแถวบ้านเราเนี่ยมักจะไม่มีเขาเรียกว่าทางระบายน้ำที่เป็นปูนเป็นเหมือนกับทางน้ำสองข้างทาง
อืม ค่ะ
แต่บางห่วงบางช่วงบางตอนของถนนสายที่จากตำบลบ่อล่าง ไปยังเนิน400เนี่ยที่จะเข้ามาชายแดนไทยเนี่ย ปรากฏว่าบางห่วงบางช่วงบางตอนเนี่ยก็มีเป็นเรียกว่าทางน้ำเป็นทางระบายน้ำแบบเดียวกับของจีนเลย
ทางระบายน้ำค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีเศษหินเหลือนะ
ค่ะ
เวลามีเศษหินเหลือเนี่ยชาวบ้านก็จะไปเก็บเศษหินแล้วก็เอาใส่กระสอบแล้วก็ตั้งไว้แบบข้างทาง
ทำอะไรคะ
แล้วก็จะมีคนมารับซื้อ
อ๋อ
กระสอบหนึ่งว่าไปแล้วเป็นเงินไทยก็ประมาณ 50-60 บาท
ค่ะ
เด็กๆพวกเด็กทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่มีงานทำก็ไปเก็บหินแบบเอาใส่กระสอบแล้วก็ตั้งไว้ตามริมทางเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีรถมารับซื้อไปนะแต่หินพวกนี้เป็นหินที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะคนจีนเขาก็ทิ้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ที่อาจารย์เดินทางไปกัมพูชาบ่อยมากๆเนี่ยค่ะอาจารย์ประทับใจอะไรที่สุดคะ
ที่เดินทางไปบ่อยมากเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเกิดริมชายแดนไทยและกัมพูชา
ค่ะ
ดังนั้นนะบรรยากาศฝั่งนู้นกับบรรยากาศฝั่งนี้เนี่ยก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
อย่างที่สองเวลาไปเนี่ยมันก็ไปตามล่าหาอดีต สิ่งใดก็ตามที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วเราก็พัฒนาจนหายไปแล้ว
ค่ะ
แต่ในกัมพูชาเนี่ยยังมีอยู่พ.ศ. 2552 เนี่ย ตามร้านอาหารในกัมพูชากลางคืนเนี่ยนะยังมีรำวงคนออกไปรำวงกันซึ่งบรรยากาศในบ้านเราไม่มีแหละ
อืม
ลักษณะนั่งตามร้านอาหาร
ค่ะ
พอเพลงขึ้นแล้วก็ทุกคนออกจากโต๊ะไปรำ
คนออกไป รำ ไปเต้น <chuckles>
ไปเต้นประมาณนี้ ไอ้บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อตอนประมาณพ.ศ. 2517 18 19 20 ซึ่งเดี๋ยวนี้บ้านเราไม่มีแล้ว เกิดไปนั่งทานร้านอาหารที่ไหนพอเพลงขึ้นออกไปเต้นหน้าเวทีนี่ไม่มีแล้วแต่ที่กัมพูชายังมีอยู่
ค่ะ
และกัมพูชาก็กำลังจะหายไปเหมือนกันนะ เพราะตอนที่ไปกัมพูชาครั้งล่าสุด ตอนกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ย ก็ปรากฏว่าไปที่ร้านอาหารในโพธิสัตว์ ก็เงียบๆเหงาๆแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่มีตู้เพลงแล้วด้วยนะ
ค่ะ
สมัยก่อนยังมีตู้เพลงแต่ตู้เพลงก็เริ่มหายไปแล้วก็จะมีพวก มาจากคอมพิวเตอร์แทน
ค่ะ
มาจาก YouTube แทนอะไรทำนองนี้ซึ่ง โลกก็คงจะเปลี่ยนไปแบบคล้ายๆกัน แล้วอย่างหนึ่งในกัมพูชาก็คือเริ่มมีบาร์เบียร์
อืม
ก็คล้ายๆกับบ้านเรา
ค่ะ
บาร์เบียร์ก็โต๊ะใครโต๊ะมันก็ทำเป็นซุ้มก็นั่งดื่มนั่งทานด้วยกัน
อืม
แล้วก็จะเหงาๆแล้วก็คนในกัมพูชาก็เหมือนคนไทยแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือเริ่มดูไลน์เริ่มดู Facebook ไปที่ไหนนี่มีแต่คนก้มหน้า แม้แต่พนักงานที่ทำหน้าที่แบบบริการ ตามร้านอาหารทั้งหลายเนี่ยไปนั่งทานอาหารนี่ต้องไปสะกิดกัน เรียกธรรมดาไม่มาเพราะว่ากำลังนั่งดู Facebook นั่งดูไลน์อยู่
ค่ะ ค่ะ
ខ្ញុំយំអត់ហើយចង់អ្នកណាស់មេឃអើយកុំយកឆាប់លឺស្រឡាឲ្យ ខ្ញុំសន្ទេនៅមកស្នឹងសា
แต่ชอบอย่างก็คือชอบตระเวนไปตามโรงเรียน อาจจะเป็นเพราะว่าเริ่มมีโทรทัศน์ เริ่มมีดูในมือถือมากเด็กก็เริ่มสายตาสั้นมาก
อืม
ดังนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ย เวลาเราไปเยือนโรงเรียนต่างๆในประเทศกัมพูชาเนี่ย เราสอบถามจริงๆเนี่ย ครูกัมพูชาจะบอกกับเราว่ามีเด็กส่วนหนึ่งเนี่ยสายตาสั้น
ค่ะ
มองกระดานดำไม่ชัด
ค่ะ อันนี้
ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะครูก็เหมือนกัน
อืม
บางคนก็มองกระดานดำไม่ชัดแต่ถ้าเป็นโรงเรียนในชนบทห่างไกลไปหน่อยนึง คนอาจจะมีฐานะทางเศรษฐกิจไม่มาก จะไปตัดแว่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเดินมาอำเภอแล้วตัดได้นะมันต้องไปไกลถึงในตัวเมืองบางทีเนี่ยไกลมาก
มีข้อจำกัดมาก
มีข้อจำกัดค่าใช้จ่ายเดินทางไปก็ลำบากดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราเดินทางไปท่องเที่ยวในกัมพูชาเนี่ย มีคนตามเราไปด้วยเขาก็สนใจ
ค่ะ
แล้วก็ พาช่างไปวัดเลยนะ
ค่ะ
วัดเสร็จก็ตัดแว่นนะ
วัดสายตา
ครับแบบว่าสายตาวัดสายตาเสร็จก็ตัดแว่นให้
ค่ะ
ตัดแว่นให้ก็มีการไปแจกแว่นไปมอบแว่นทำนองเนี้ยแว่นคนนี้แว่นจำเริญแว่นจำเรียงแว่นพิรมแว่นชลายเมาก็แจกกันประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ ช่วยเหลือเด็ก
แล้วมันเราก็ได้บุญด้วย
ค่ะ
ไหนจะได้เที่ยวด้วย แถมยังได้ทำบุญด้วย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า สร้างความรู้สึกที่ดี
ค่ะ
ให้กับ เยาวชนแบบกัมพูชา
ค่ะ
ว่าคนไทยเนี่ยเวลามาเยือนนะโอ้ใจดี เรามองหน้ากระดานดำไม่เห็นนะว่าคนไทยมาก็มาตัดแว่นให้เราเราก็มองหน้ากระดานดำเห็น และไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะก็ครูก็เหมือนกัน
พอฟังอย่างนี้ก็นึกถึงตอนที่อาจารย์สร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาด้วยการให้ทุนการศึกษานักศึกษานะคะ
โอ้นั่นเป็นเรื่องสมัยก่อนแล้ว
ค่ะ
นานมากแล้วอย่างสมัยเมื่อพ.ศ. 2552อะไรสักอย่างนะ ตอนนั้นนะเวลาถึงวันเกิดเนี่ย ก็มักจะไป ทำบุญวันเกิดที่ประเทศแบบกัมพูชา
ค่ะ
ถึงก่อนหน้านั้นก็ไปที่กัมพูชา แล้วก็มักจะไปทำบุญตามวัดเสร็จก็จะไปมอบทุนการศึกษา เรียนชั้นปริญญาตรีปริญญาโทให้กับบรรดา เยาวชนกัมพูชาให้มาเรียนในประเทศไทย
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะไปมอบที่สถานเอกอัครราชทูตไทย
ค่ะ
คนไทยจำนวนไม่น้อยนะเวลาไป ทำธุรกิจที่ประเทศแบบกัมพูชาเนี่ย ก็สอดสายสายตาว่า จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ สร้างทัศนคติที่ดีสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับชาวกัมพูชายังไงบ้าง
ค่ะ
อย่างกับท่านผู้ใหญ่ที่เรารู้จักอยู่ท่านนะก็มีบริษัทเกี่ยวกับทำไฟ ก็ไปทำไฟในประเทศกัมพูชา
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ากัมพูชานี่คนมาท่องเที่ยวเยอะนะแต่ว่า ยังไม่มีพวกการแสดงของแบบเพศที่3แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยเพศที่3ในประเทศกัมพูชาเนี่ยยังไม่ได้รับการยอมรับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ใหญ่ที่เรารู้จักท่านเนี้ย ก็ นำครูจากประเทศไทย ไปสอนคนที่มีแนวโน้มเป็นเพศที่3ที่สมัยก่อนต้องหลบต้องซ่อนกัน
อืมไปสอนเต้นเหรอคะ
ก็ไปสอนเต้นไปสอนการแสดง
ค่ะ
แล้วก็มาเปิด โรซาน่า
ค่ะ
ซึ่งพี่เองก็เคยไปเยือนเนี่ยนะ แล้วทำให้คนเหล่านี้มีรายได้ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ซื้อข้าวซื้อของให้พ่อแม่
สร้างอาชีพนะคะ
แล้วก็ได้สร้างอาชีพแล้วก็ได้รับการยอมรับ
ค่ะ
บั้นปลายท้ายที่สุดนี่ในกัมพูชาก็ยอมรับถึงขนาดว่าเชิญไปออกรายการโทรทัศน์
อืม
เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป 7-8 ปี 9 ปีเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วมันกลายเป็นสากล
ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวระหว่างไทยกัมพูชาอาจารย์ก็เชื่อมกันด้วยใช่ไหมคะ
ที่ต้องเชื่อมเพราะว่า ต้องถือคติว่าไม้ต้นเดียวเนี่ยเป็นป่าไม่ได้ ร้านร้านเดียวก็เป็นตลาดไม่ได้
ค่ะ
การท่องเที่ยวก็เหมือนกันเนี่ยไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วเด่นเฉพาะในประเทศตัวเอง
ค่ะก็เหมือนว่าต้องจับมือกันทั้งภูมิภาค
นักท่องเที่ยวโลกเนี่ยเขาจับมือกัน
ค่ะ
เพื่อให้มันเป็นย่านเป็นกลุ่มของการท่องเที่ยว
ค่ะ
ถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งแม้ว่าจะมีทรัพยากรการท่องเที่ยวเด่นยังไงแต่ถ้าเน้นประเทศเดียว บั้นปลายท้ายที่สุดก็ไปไม่รอดนักท่องเที่ยวก็เบื่อเพราะมาซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆไม่รู้จะไปไหน
ค่ะ
ในประเทศไทยของเราเนี่ย ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่กรุงเทพไปพัทยา แล้วก็ต่อไปยังแบบพระตะบอง
ค่ะ
ต่อไปยังเสียมราชอะไรทำนองเนี้ยก็นั่งรถไปได้แค่วันเดียวก็ถึงน้อยกว่าวันหนึ่งแบบซะด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยเมื่อวิทยาลัยชุมชนสระแก้วเนี่ย จัดหลักสูตรเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เราก็เป็นคนเสนอเพราะเขามักจะมาว่าจ้างพี่เองเนี่ยไปเป็นผู้อำนวยการแบบหลักสูตร
หลักสูตรมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะคะอาจารย์
ที่ เป็นหลักสูตรมัคคุเทศก์ท้องถิ่นหลักสูตรอะไรตั้งหลายอย่างเนี่ยนะเราก็เสนอว่ามันต้องเชื่อมกันกับกัมพูชาด้วยนะเพราะจังหวัดสระแก้วนั้นเป็นจังหวัดที่มีพรมแดนประชิดติดกับกัมพูชา
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมกัน
ค่ะ
ทำให้เข้าผู้ที่เข้ามาอบรมหลักสูตรต่างๆเนี่ยมีความเข้าใจทรัพยากรการท่องเที่ยวทั้งในซีกของสระแก้วซึ่งเป็นประเทศไทยและทั้งในซีกของประเทศกัมพูชา แล้วเมื่อเขาจะทำมาหากินด้านการท่องเที่ยวเขาก็เชื่อมกัน
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะ ดูแลนักท่องเที่ยวจากฝั่งนี้ก็ได้ข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้อันนี้เป็นเรื่องจำเป็น อยากจะบอกว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศที่เราหยุดการศึกษา เกี่ยวกับประเทศนี้แบบไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้เนี่ยกัมพูชาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีมากขึ้นแบบเรื่อย
ค่ะมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ
ๆเงินลงทุนจากต่างประเทศก็ไหลเข้าไปเยอะมาก
ค่ะ
ปัญหาต่อไปในอนาคตก็คือว่า แรงงานกัมพูชาในประเทศไทยทั้งหลายทั้งปวงนี้ ก็พร้อมที่จะอพยพกลับไปอยู่ในประเทศกัมพูชา
ค่ะ
จังหวัดจันทบุรี ตราดระยองชนหรือจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยไปดูดิ แรงงานที่อยู่ตามสวนตามโรงงาน ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวแบบกัมพูชานะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เมื่อกัมพูชาแบบเจริญขึ้นมาเนี่ย รายได้ ค่าจ้างในกัมพูชาก็ไม่แพ้ในประเทศไทยนะ แรงงานเขาก็กลับ พอกลับไปแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับเรือกสวนไร่นาโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทย
ก็คือจะมีปัญหาด้านแรงงาน
แน่นอน จำสวนของพี่อำนาจได้ไหม
ค่ะ
พี่อำนาจจันทรส ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะ บางเช้านี่ต้องใช้แรงงานกัมพูชามาเก็บลำไยนี่ทีละ 1,000 คน
ค่ะ
บางเช้า 1,500 คน
ค่ะ
บางเช้า 2,000 คนนี่แค่สวนเดียวนะแล้วตอนนี้เนี่ยฟังจากพี่อำนาจก็บอกว่า หาแรงงานยากขึ้นแบบเรื่อยๆ
ค่ะ
เขาบอกทำงานในกัมพูชาก็ได้ค่าจ้างเท่านี้ ก็ไม่ห่างกันมาก
ค่ะ
เรื่องสวนไร่นาก็กำลังมีขึ้นมาแล้ว ตอนที่เราไปเก็บลำไย ที่สวนโป่งน้ำร้อนของพี่อำนาจจันทรสเนี่ยยังจำได้ไหม มีคนกัมพูชาเนี่ยข้ามมาประมาณเกือบ20 คน
ค่ะ
ถามว่าแบบมาทำไมพวกเขาข้ามมาดูงานการเก็บลำไย
คนที่มานี่คือเป็นระดับเจ้าของสวน
ใช่
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาพันกว่าคนนั้นคือมาเก็บลำไย
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งประมาณ20กว่าคนนั้นคือเป็นเจ้าของสวน
ค่ะ
มาเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการการเก็บลำไย
ค่ะ
ว่าเก็บยังไงลงรับซื้อยังไงทำสวนยังไงแล้วเขาก็นำองค์ความรู้เหล่านี้กลับไป
ค่ะ พัฒนา
พัฒนาในบ้านเมืองของเขา
ค่ะ
ลองหลับตาจินตนาการนึกดูว่า อีก5 ปีเนี่ย เศรษฐกิจกัมพูชาจะไปไกลกว่านี้มาก แล้วคนกัมพูชาในประเทศไทยที่เป็นแรงงานก็จะกลับไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับเรื่องสวนไร่นาหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็มานั่งคุยกันว่าทำอย่างไร ถึงจะให้แรงงานกัมพูชายังอยู่ในประเทศไทยทำงานกับเราต่อไป
ค่ะ
ถ้าลองไม่เข้าใจกัน คือเจ้าของสวนในประเทศไทย ไม่เข้าใจวิถีชีวิตไม่เข้าใจบริบทของคนกัมพูชาไม่เข้าใจสิ่งที่อยู่ใต้สมองของคนกัมพูชา แล้วก็ ไปพูดอะไรผิดหู หรือว่าทำอะไรที่มันผิดประเพณีของเขาแล้วเขากลับไปนะคือเมื่อก่อนเขาแคร์เพราะเขากลับไปแล้วไม่มีอะไรทำในประเทศกัมพูชา
ค่ะ แต่กลับกันเลยในวันนี้
วันนี้ไม่น่าจะแคร์แล้วเพราะกลับไปกัมพูชานี่นั่งนั่งอยู่ก็มีคนสะกิดตามให้ไปทำงาน
ค่ะ